Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ นายฝรั่งขอเล่นใหญ่ ประกาศพร้อมรับรางวัล พิธีกรทุกสถาบัน
ตัวอย่างก็คือ สหาย ไม่ห่าง
เพื่อนสนิท
โอ้โหเลิกไม่ได้แล้วง่าย
ไม่เอานะไซอิ๋วอย่าขี้งอนสิไซอิ๋ว
ตัวอย่างข้าบอกก่อนเลยนะว่าถ้าเกิดว่าตอบกันได้ขนาดนี้ข้าจะกลับชมพูทวีป
คุณภาพแบบรอรับรางวัลพิธีกรระดับปี
ต้องได้พิธีกรยอดเยี่ยมแน่ปีนี้
เราคุยกันในห้องแต่งตัวเอาออกมาเล่นข้างนอกอีกแล้ว นอกจากมีแค่หนึ่งภาพนี้ เดี๋ยวกูจะมีอีกเยอะ
และมาฟังเคล็ดลับการวิ่งมาราธอนฉบับเต้ยพงศกรว่าทำอย่างไรให้วิ่งได้นาน
เยอะเลยอ่ะ
จริงๆเขาตื่นตี 3เขาวิ่งตี 5:30นะเขาตื่นมาเซ็ตผมก่อน
เขาตื่นมา มันใช้เวลาใดนานไงคุณผู้ชม
อยากรู้ว่าทำไมต้องเช้าขนาดนั้น หลายๆคนแบบทำไมจะวิ่งมาราธอนต้องตื่นตี 3ทำไมตี 5ได้ไหมอะไรเงี้ย
กว่าผมจะสระผมเสร็จไปถึงสนามก็สระผมเสร็จไปถึงสนามก็
วันนี้เขาเตรียมตัวเรื่องนี้
อาทิตย์ที่ 1 ธันวาคมนี้ 6:20 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus